You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated. Onslaught defeated. An ally has been defeated. Shut down.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม ValrestTH กันอีกแล้ว แต่วันนี้เราอยู่กับ สกัด แต่เป็นสกัดที่ออกสาย full เวท หวังว่าใครเห็นเซตก็ ปวดหัวไปตามๆกัน ยืนกับฟอร์เรนก็แพ้ทางอยู่แล้ว ออกเวทให้มันแพ้ทางหนักกว่าเดิม แต่ผมจะค่ะ ไม่แคร์ คุณก็แค่ฟอเรนติโน่อย่างนั้นน่ะฉันไม่กลัวหรอก เวอร์หนึ่งฉันได้เปรียบ ใจความได้เปรียบแต่ตอนเวอร์หนึ่ง เราออกด้วยก็ได้ไม่ต้องฟาร์ม ไปแล้วเวอร์สองกูสู้ไม่ได้แล้วเรียบร้อย แดงโดนเวทเหรอ เอาป่าเราเริ่มแดงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตัวนี้ได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม เอาให้ก็ได้อะให้กูก็เอากัน นี่ ให้ก็เอาแค่นั้นแหละไปแล้วฟิกเกอร์ออกด้วยหนี เฮ้ย first blood ที่เลนล่าง เวทป่าเยอะจังเลยเฮ้ยเพื่อนเราโดน ไม่นะ ชาร์จพลัง วันนี้กระโดดเข้าไปทุบ ขอร้านหน่อยละกัน ไม่นะหมูป่าตายแล้ว หนีเร็วหนีไปเอาโหฟิกเกอร์ออกเรียบร้อยเพเลเตอร์ฟิกเกอร์ตามเลย ไปดีกว่า วาเลนไม่มีฟิกเกอร์ ผมชาร์จไง คิดว่าคีจะรอดอย่างนั้นเหรอ ทุบไปทีเดียวตายกลับบ้าน ไม่กลับ นี่ วาเลนจะมานะเพื่อน มานี่ อันตีไปอุ้ยก็ทุบไปก่อนเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ออกเถอะเพื่อน กูสู้วาเลนไม่ได้ก็บอกแล้วกูสู้ไม่ได้ เฮ้ยไม่รอดอ่ะเดินหลุม แล้วก่อนเลยนะเพื่อน เลนเตอร์เดินต่อนะ เฮ้ย เฮ้ยขอโทษแค่ขู่เฉยๆก็บอกว่าขู่เฉยๆไงเฮ้ยไม่ตาย เสียดายจังเลย ถ้ามีอติก็อติแล้วอติมาไม่ทัน กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย นั่นลีน่าเนี่ยนะ ไม่ผมแค่มาเนียนดูดเวลเฉยๆไม่มีอะไร เป็นการเนียนดูดเวลที่ดี อย่าลืมเอามาใช้ตามกันนะครับ
แนวป้องกันศัตรู
ใครก็คงโดนด่ามาดูดเวลแบบนี้
ถูกส่งออกไป
เฮ้ย ฟาเลนติโน่ ปล่อยฉันไปเถอะฉันแค่จะเดินเล่นเฉยๆเฮ้ยอ้อยมาสกัดอย่างนั้นเหรอออกไป อย่ามายุ่งไม่ได้ออกแท้ง เรามีของก่อนนะเดี๋ยวโดนในพวกเนี้ย เลียน่านี่นะเลียน่าทุบไปอุ้ยกับตายแล้วฟิกเกอร์ตามไปดิครับเรียบร้อย คิวไปของสกัด กลับเลยละ ฟาเลนติโน่ได้เช่ามาอยู่พุ่มนี้จริง
ป้อมเลน Dark
ฟาเลนติโน่
โจมตี
ทุบไป
Your team has destroyed a tower.
นี่เดี๋ยวไปก่อน เพื่อนฉันมานะฉันบอกแค่นั้นแหละ ฉันเคลียร์คลิปเองพวกนายจัดการมันเลย มีอะไรเตอร์อย่าไปกลัว
ป้อมเลนมังกร
จัดการมันอันตีตันต่อด้วยจัดการมันเอ้ยมันลำเอ้ยได้อยู่
Defeated.
ลมขนาดนี้ต้องตายแล้วแหละ อีกทีป้อมเลยละกันเจ้าของเรียนตาย ทำอยู่ล่างกันเยอะด้วย
ป้อมเลนกลางของ
อ้อยน่าจะมาบนนะ งานป้อมงานป้อม งานป้อม เฮ้ยอ้อยมาอ้อยก็ไม่ได้ออกแทงช่วยกูด้วยเออ
Your tower has been destroyed.
สีไพ่
You have been defeated.
สีไพ่หมูป่าข้างพลาดแล้ว อ้อยรอดไป อ้อยไปแล้ว นี่ตีเร็วต่อเลยก็บอกแค่นั้นแหละ แรง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ข้างบนโดนอ่ะหมูป่าออกมาเถอะเพื่อน
Destroyed.
เราสู้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ไม่รอดแต่เพื่อนลาก่อน
An ally has been defeated.
โอ้ไอเลเตอร์ก็โดนต่อมาเนี่ย ไอเลเตอร์ออกมา โอ้ไอเลเตอร์ยังอยู่ไปคีบก่อนแล้วกัน
Ally has been defeated.
พอตีไวก็เคคีบไว มาได้ตีไวแล้วดับแซด อ้อยไปแล้วอ่ะ น่าจะพุ่งไปขัดอ้อยซะหน่อยไม่ทัน อะไรนี้ก็ดันจังเลย โอ้ยิเมด เอาอันตีทำไมอ่ะเพื่อน ยังไม่ทำอะไรเลยแค่คีย์มันเฉย
ฟลอเรนติโนพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยข้างล่างมีอ้อยเพื่อนข้างล่างมีอ้อย
ส่งออก
แอนเอาอะไรไปตามทันกูเป็นสกัด สกัดตามทันที่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเอน่าเนี่ยนะ เอาเรียบร้อยโดนจับเอน่าตาย ขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ยเฮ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 ้ยก็ทุบโอ้โหเดี๋ยวแทงจริงหรือเปล่าแทงก็ลงไปนอนแล้วก็ไปแล้วไปอยู่แล้ว ขนาดแทงยังไม่เว้นกันเลยสกัดตัวนี้ แทงยังไม่มีตามเว้นแต่ฟอนเล่นนะมี ไอ้คีเหมือนกันข้างล่างใจเย็นนะ มัน3-4นะเพื่อนข้างล่างอ่ะ ต้องไปกันบนอีกไปแล้ว ตายลมกูตายแล้ว ป่ากูตายด้วย แคลรี่กูตายต่อเรียบร้อย เมกกูตายด้วยเหลือกูคนเดียว ลางแตกลางแตกไม่เหลือซาก กันไงเนี่ยกูมีคนเดียวฟิกเกอร์ยังไม่มาด้วย ไม่รอด อีกคลิปก่อนแล้วกัน เฮ้ยกูไม่ต้องใช้ศอกกูยังเคลียร์ไว้ได้ นายน่ะได้เวลาลองของแล้วเพราะฉันมีเจ้าก่อนแล้วไง นี่ฟิกเกอร์เข้าไปแล้วทุบ ทีเดียวตายเฮ้ยเลือดเต็มเลยเฮ้ย หายไปเลย double หายไปแล้วกูคีคลิป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แรงโคตรแรง เฮ้ยรีบตกใจอยู่ดีก็หายไปเลยแล้วใครบอกใครวะเนี่ย บนหัวเลยใครบอกใคร ใครบวกกันอีกแล้วโอ้ฟอร์เรนกูไม่ชอบฟอร์เรนเลยเพื่อน กูทุบกูไม่โดนด้วย เออได้ต้นไม้นะ ไม่น่าตามทันตามก็ไม่ทันหรอก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฟังดาร์กเหรอไม่เอาเอาล่างกันดีกว่าเพื่อนล้มล่างเลย มันอยู่นี่3คนเนี่ย ทุบอุ้ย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 แทงหรือเปล่าแทงหรือเปล่า เลียน่าเล็งเลียน่า พุ่งไปทุบปูหลบกูอีก หลบผิวหลบผิว บอกเลยว่าของเวทตอนเนี้ยพร้อมใช้งาน บากูตายแล้ว เน็ตกูก็ปิงด้วย เน็ตปิงใจเย็นเพื่อน ไปชาร์จ ไปชาร์จแต่กูวิ่งเข้าไปไม่ได้ กูปิงหนักมากตอนนี้กูอาติช่วย มีการหน่วงเล็กน้อย แต่ยังพอควบคุมได้อยู่ คือขี่คีปกูปิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ ซ่ามากเหรอตายซะ ค่อยไปบนอีก เน็ตแดงกูยังเล่นได้ ถึงจะมีปิงเล็กน้อยก็ยังเล่นได้ จังหวะนี้ได้เวลาลองของรอบหนึ่งแล้ว แมวฟาเลนคือฟาเลนไม่ได้แต่มีตัวฟรีอยู่ข้างหลังก็ทุบ หายไปเลย เนื้อเต็มยังหาย คนนี้ไม่รอด เฮ้ยก็สู้ฟาเลนไม่ได้เอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยเฮ้ย กูจะออกไปกูบิงไม่เอาอ้อยอ้อยใจเย็นเฮ้ยอ้อยก็เจ็บไปนะ ไม่รอดหรอกเพื่อนเธอเจอฉันหมดแล้ว ห้องจะโดนไหมนะ อีเลนอยู่ จะตายนะป่าเรา ป่าใจเย็นหน่อย โดนไว้ก่อนไปเคลียร์ร่างก่อนป่ากลับบ้าน ร่างเราแต่งนะเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะไม่ ทุบ อย่างไรสกัดโคตรแรงเลยก็พูดตรง ก็ทุบแม่ง 4,000 ไหนมีใครจะลองของในจังหวะนี้บ้าง อ้อยอ่ะ เฮ้ยอ้อยมา ก็ทุบ เลือดเต็มยังตาย ตายเกลี้ยง เฮ้ยฟาเลน ผมไม่โทษฟาเลนเดี๋ยวผมชาร์จก่อนผมดึงตัวเดียวได้ฟิกก็ไปอุ้ยโอ้โหไม่แข่งด้วยทำการเรียบร้อยแล้วคนนี้ฟิกเกอร์เข้ามาทำไม กดล้างเพื่อ กดล้างไปไม่ยอมหรอกนะเพื่อนตีธรรมดา เรียบร้อย ไม่มีคีป หายก็ได้ทั้งหมดแล้วเฮ้ย มันเป็นหน้าที่มันต้องไปล้วงอ่ะ ใจเย็นๆนะเพื่อน ก็ตี เอเตอร์ไปแทงให้กูหน่อยเหรอเรื่องมึงเย็นนะ ก็จะได้แล้ว เอเตอร์ออกกูก็ออกด้วย ไปจบแล้วก็ไม่สนใจ ก็เป็นชัยชนะของเรา เทอรี่ สกัดเวทโคตรแรง ถึงก็หายไปในชุดเดียว 1.2 เดี๋ยวเทสเราเลยแต่ถ้าบทเขียวมาช้าไปหน่อย มาไม่ทัน damage 18% เพราะไม่ค่อยไปบวกเท่าไหร่ข้างล่างเขาบวกกันเยอะมาก ไปกาตัวโคตรแรง แรงสุดๆ
ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา